หลายพวกบ่จักบัดนี้
โอ้ยไรพวกเลย เฮ็ด ปลาคอนต้องใหญ่เลยเนาะ อ้าว อ้าว เรียบร้อยบัดนี้อ้าว สบายดีทุกคนตอนนี้ กำลัง มาหอดป่า ป่ากะเพื่อบ้านประมาณว่าง 4-5 กิโลนี่แหละ
อันนี้บ่ชุดบ่อนชูพักเจ้านะ
วันนี้ทีมงานทำมาก่อนแล้ว ก็มีต้องแปลกเจอด้วยว่าหลายมื้อผ่านหน้าที่หายไปก็คือเจ็บแขน และก็ตอนนี้ดีแล้วตอนนี้
เด้อว่าลงนะลง
เบิ้งทีมงานเฮา ป้าตัวทีมงานเฮาผู้ทู่บาดนี้ แจ๋วบาดนี้แจ๋ว
สู่ตั้งแคมป์เลยเนาะ
ป้าจะเชื่อหัวหน้าทีมเขานะฮะ
ตั้งแคมป์เป็นเดือนละ
บ่
เดือนละ
เชื่อหัวหน้าทีมมันนะป้าตัว
แม่นางพงมา
มื้อนี้คนมีของดีเมื่อเจ้าได้มื้อนี้ได้ ฮะ
ใช้มาดู
เดี๋ยว
ซอยวาซาบิได้
โอ้
ว้า
หมูแรงลงเอาปลาหมูแรง
จัดเลยมือเอาปลามาแรงซะ
เอาปลาพายไปนะ
นอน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 ไปเลยคอย ปลาเพิ่นนี่
ปลาคอ
ปลาคอโอ้คักแล้วมื้อนี้
ปลาซ่อนปลาซ่อน
ปลาตัวซอยวาซาบิเนาะ
ปลาโด
ซอยจุวาซาบิ
ซอยแบบเด้อ
จัดเพื่อเจ้าเลยฮะ
ซอยแบบเด้อ
โยนี่อันนี้นี่เอาวาซาบิตุ้ยเลยนี่
โอ้ยเมาแล้วมื้อนี้แรงกันแล้วเรานี่นะ
โอ้ <laughs> ชิเลอร์บนนอนนะ
ฮัน
โอ้นี่
เออมานอนนี่
ปลาตัวมีทหารพร้อมมานี่ ปลาตัว มีอันนี้เนี่ยปลาคออันนี้
หัวเท้า
ปลาคอเท่าโอ
ต้มชม้
อันมานอนพ่อแน่นี่นะมึงดูบังโก้บังโก้มานอนนี่
โอ้เท้านอนดูลามาเชื่อดิ
ปลามานอนเขาในเว็บคักเลยนี่อันนี้มานอนหัวหน้าที่มานั่นนี่ได้ โอ้คักอะไรนี่
หัวหน้าเอ็น
โอ้ อันนี้ก็มานอนนี่กันเนาะ รถเป็นเฮิรนเฮิรนเป็นรถเลยนี่ นอนนี่เลยผู้ใดปอ ตัว คัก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 อ้าว มื้อนี้พักอยู่นี่มื้อแรงนี่ พักอยู่นี่นอนอยู่นี่แหละ กาบางที่กาเพราะว่าที่สิ่งที่เอามาเนี่ยคือค่อยมีเป๋ และก็มีเต็นท์พร้อมนะสะดวก นั่นเลยก็ได้นะเอามานอนเพื่อฉันนี่นะ
นะ
ป้า คักเนาะมานอนนี่เนาะ ป้าโตมันก็สุดคลาสสิกแล้วแหละนี่เสือ คักเลยคักเลยคักเลย ล้มลื่นด้วยป่าไม้นะเพราะว่า โฮมได้ตลอด12 ชั่วโมง สบายเลยแหละวันนี้เฮาที่ พักอยู่นี่คือมานี้จุดประสงค์กันมานะ คือว่าง่ายๆคือเพิ่นมาทางป่า มาทางป่าเอาแห้งกันอันนี้นะค่อยก็เลย มาซอยเพิ่นว่าง่ายๆคือ มาลิ้นน้ำเพิ่นนะก็มานอนป่า มันก็อีฟิวหนึงแต่ว่าเฮาไปทำไปป้ามงที่เฮาไปจะคือได้มื้อนี้มาซอยเพิ่นก่อน หวังว่าคลิปนี้คงจะมีดราม่าเพราะว่าการถางป่าเฮ็ดไห้นั้นก็ไม่เป็นการทำลายธรรมชาติแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดพออยู่พอกินถางไม้น้อยมีแต่ถางไม้ใหญ่ โอ้คักเลยนี่ซื้อมาให้เพิ่นโดยเฉพาะเลยนี่
โดยเฉพาะนี่ก็ไม้เคี้ยว
ฮะ ไม่แขวเอามานี่อุปกรณ์เฮาแล้วนี่
นี่ ของมินี่อันนี้
อันนี้มีทั้งเต็นท์พร้อมมีทั้งอู่พร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างเฮามา
มีข้าว
แจ๋วเลย เฮาฮู้ว่าทีมงานเฮาตั้งพีนะหิวนะหิวน้ำอ้อยหน้า <laughs> นี่
อันนี้เด้อมินี่ ไว้สิ
ตา นี่เพื่อเจ้าโดยเฉพาะเลยนี่
โอ้
เจ้า
ของมากแหละตัวนี้
พอแห้งรถ <laughs> เอา2 ปีนี้พอเนาะ2 ปีนี้พอเลย โอ้ยหึงจะได้กินป่า <laughs> บอก แบบว่าร่างกายต้องการป่าต้องการอาหารจากป่านะ <laughs> พักเหิงเติบ เนื่องจากว่าวิดีโอคลิปประมาณบาง8 มือ หรือ10 ปลายมือนะเจ็บแขนพี่น้องมีไปไม่ได้ หากก็มีฟิวในการเว้าหมดนี้แหละ อ่ะ มึงไหน เรียบร้อยเสื้อเกิดก่อนเสื้อก็เกิดนะ เสื้อเกิดก่อน มื้อนี้สิกินข้าวง่ายแบบคักๆนะมื้อนี้ นี่ เรียบร้อย โอ้ได้ยินเสียงนกกระโต้งฮ้องคักใช่ปะ ว้าว <laughs> ทหารกับทหารน้อย
นะ
บอชิเลอร์มาแต่เลิศนี่
เราจะเอาผักสูงแห้งเอาผักเอาหญ้า
ผักทองแห่โอ้มาตัวแห่มาตะกี้กับตะเมงนะคักนี่เนาะ โอ้ทุ ตะเมงนี่คักแล้วนี่
อาหารบ้านนอกห้องกันนี้แซว
บออันนั้นบอ นอนพี่ได้จะขึ้นเลย
โยแต่มือสองคำ
อย่าว่าเรื่องคำไหม
มือตึบโลด
ว่าเรื่องมันที่
ห้าคืนละหกแรกนึง
หกโมงแรกนี่ป้าจะเป็นคนป้าเลยเนาะ
อ๋อเขาเนี่ยป้งคนไหมจ๊ะ
บอ <laughs> มีเป็นเฟ้อ
แม่นางปกมา
เอาน้ำอ้อยหน้ามาเฮ้อแล้ว
โอ้ยเชิญ
หืม
โล
ฮะ
โล
เสื้อเลิศ ส้มบอ ได้บอส้มนะ
ได้บ่หลายบ่พอ
นี่พ่อ โอ้
จะปาว่าพูด
คักนี่
ไปนะครูพอไว้นะครู เคยมีผู้ลุงไปกับพี่ขันไฟ
บอปิ้งบ่นี่
ตาแดด
ตาแดด ปลามันตะ
มาถึงมอง
ถึงมอง เอาน้ำเชื่อนี่นะ
ไม่ใช่
น้ำผ่ายนี่บ่ กินก็ได้บ่
มาเลยไอ้น้ำใส
ป้าตทหารนี่กันเนาะ โอ้มันก็มีความสุขอีกบ่นึงแหล้วนี่เสียมาอยู่ป่าวันนี้ ป่าไม้ลำนี้เนาะ ไอ้กระบอกวันนี้
ไปกระบอกมันคน
โอ้โห
หักมัน
มันอ๋อเต้ขนเองเลยนี่ เลือกเต้นี่ โอ้ อังนะเฮ็ด โอ้ปลาทุ
อุ้ยลายพวกบจักบัดนี้
โอ้ยไรพอเลย พอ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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
อ่ะ นี่คืออาหารเทงครับนะคือมดส้มนี่นะนี่มีท่านได้มีไข่ไปเลยได้ยังเป็นไข่ฮีอยู่เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าก็จะมีไข่หลายกว่านี้นะไปบัดนี้
ชุกขี้เท้าออกมา
โยเกะก่อมันออก
เดี๋ยวปีหน้าสิมี จิบให้แบบใหม่ให้ ทำมาไปล่าแล่นยามเดือนหกนี่
โอ้ แจ๋วเลย
ฝนตกไหมเนาะ
ชุดีมาพวกนี้เนาะง่าย
พอดีแหละนี่ ไปเลาะป่าเถอะทักแหละ
อย่าไปท้อนแล้วนะมันจะมีขี้แค้วปะนี่
ไปเลาะป่าโดยเฉพาะได้พวกนี้ได้
นี่คือเป็นมื้อที่มีความสุขอีกมื้อหนึงนะ
โยมาปั๊บ
ชีวิตคอยในขั้นมาป้าล่ะคือมีความสุขนะ ขั้นนี้มาป้าล่ะมีความสุข นี่คือวาซาบิมาฝะอันหัวหน้าทีมเฮา
กิโลนะ ยังยินที่ชื่อปลาสบีสบีเบิ้ง
วาซาบิแล้วเพราะว่า ในทีมงานเฮานี่
การเกิดมาเยอะกินนี่กินเหล้าเมาแล้วไปเป้า
มีผู้เคยกินว่าซั่นค่อยก็ เคยกินอยู่กินแล้วมันแย่ดัง
อะไรปะเนี่ยจม
นะ
มา
เดี๋ยวจะให้เพิ่นลอง
กินแล้วมาแล้ว
เครื่องคล้องมาเนี่ยเรามา
ปะพวก
โหเราผีแล้วเจ้า
มินหึ่นยังไงนี่
ท่าคือผีไปเลย
แรงถูไปแล้ว เฮ้ยพี่เกย
ศิลเขตนะ
เช้านี่ก็พามาเมื่อไรนะ
ไปการบ่
การกูคืน
โอ้ นี่พักก็รู้เขตบ่นี่
แล้วก็ดูเค้ก
ปลาอันนี้เขตเฮาแกงในมื้อแรกนะนี่นี่เขตนี่พี่น้องนี่ ว้าวอ่ะมื้อแรงไปการเขตเนี่ย
เรื่องประกันฟีด
ดีแล้วพักมันมุนเลยตั้ง
ปลาตัวเอามาตะเลิศนี่นะกล้วยป้าบ่นี่ ฮะ
ป้าแล้ว
โอ้โธ่ เนี่ยคักแล้วนี่เชอะ
โอ้ยปะนี่ก็นานมา
Music.
แล้ว ยังจะมากินน้อยเท่านั้นละน้อยพ่อว่ามาคิดจะไม่เบิ่งเนาะ
โย่จำเห็ดแจวแล้ว
เริ่ม
ที่ได้ลายได้เห็ดแก้ว
มันหากะวาน
The Bluetooth device is connected successfully.
เฮ็ดตะเลิศนี่นะ
ควรเลยเห็ดแจวเด้
เฮ็ดแจ้ว โอ้ ไปตะเลิศไปซื้อแก๊ปได้จ้ะบ่
บ่ได้ใส่ได้สิเขาบ่ใส่ มันกระเทิดไปแต่นี่
อันนี้พักยังทุบแต่วันนี้นะแม่นบ่ ปลาตัว เอาอยู่บน อันนั้นมาเข้มน้ำในวันนี้ นี่แหละของกับบ้านเฮา
มันทำบักคุย
นี่
จำพาย
พวกนี้นี่ผักที่มีสารพิษ บ่นอนจังบ่นั่นนะ
นั่นน่ะมันนอนตะปงแหละ
โอ้คักนะบ่นอนจ้ะเนาะ โอ้คัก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  มาเอาแห้งกันบ่ทางไห้นะ
เจ้า
โอ้ โอ้คักเนาะ
เออ
ขอนบักหายนะบ่
เออก่อนบางไห้ล่ะ
<laughs> บ่อัน
อย่างนี้ละ ก่อนบางไห้
บ่อัน
ฝีมือคนโบราณตะเก้า
โอ้เจ้ามีเพิ่ม
โอ้กับปูแดงบ่นี่นะ
ปูแรง
กับปูแดงมาตะเลอคุณเอา
พูดแล้วกลางหายฮะ
โอ้
คุณเอากลางหายนี่โอ้คักเลยใช่เอา
ไข่มากินแล้วเนี่ย
โอ้มึงดูไข่มันนะ โอ้นะกระปูแดงนะ
โมเสกลับ
หมดละตาอย่างที่นะ
นี่โอ้ปูแดงบ่จี้ด้วย
ไปตามเลยพาไป
ที่แล้วเล่นนะยัง
นี่ ไปกลับนี่พอแห้งรถนี่ นะอ๋อไข่มันไปลึกอยู่เนาะ จี้บัดนี้
ร้อย
ทำดีจี้
หมอนี่เท่าแล้วบ่เป็นลุมเขตบ่
นี่คือกระปูแดงนะ ปูแดงสดๆนะ
คอยกำมือกำหนึ่ง เจอละ จะอ้อเทงจะดอนบ่เอออ้อแล้วจะไม่อ้อในนี้แต่การเขตอยู่
ว้าว
เห็นมีท่าน
ตัว
ใส่ตามเส้นแล้วเนี่ย
เอา โอ้เม็นมากเนาะ
แซ่บเราเนาะ
แซ่บบ่
โย่
เราบ้าน
ซื้อหันได้
ผู้สาว
ฮะ
ซื้อหันได้
โจ้
เราผู้สาว
หานผู้สาว
ผมเห็นเอากระปุน มือนั้น
ลาบกิน
ยอดดูเมื่อจะว่า
เย็นล่ะ
ของคนบ้านนอกบ้านนาเฮาเวลาไปป่าปุ๊บแล้ว ก๊อกในหนึ่ง
กูว่าย้ายไปพูดไปเลยนะได้ชอบได้ไหลได้พ้นได้
มันก็คือ เขาเอิ้นว่า ฟิ ลแห่งการอยู่ป่า
ที่ทางมากินข้าวแข่งแดด
เพื่อก็ไวกันดอกพอ
โอ้ ที่จะเข้าให้
ดู
หามาดีเลย
ปลาคอมันต้องใหญ่เลยเนาะ
เอามาเบน
ปลาคอซื้อเพิ่นนี่
ข้าว เบ็ด
เบ็ด
กูชูเอิ้นบ่
ซื้อเบ็ด
เด้อเด้อ ทางข้างล่างเด้อ
เฮ็ดมาเลยหมอตัว
มาข้าวให้
บ่สน
กินได้เด้อไข่มัน
นั่งได้บ่ได้เลย
อันนี้ลูกทหาร
เฮ็ดปลาตัวไข่มันนะ
ไปชื่อทั้งเลย
อ๋อไข่มันเนาะลึกเลย
เย็นไข่กับ
มีมาโทแห่พร้อมจักเพลือพญาได้
ครบ
เอามาหน่อยแม่วาซาบิเจ้านะ ว่าแม่
โอ้ยไม่มีตังหนังเนาะ
โย่คือหนังลูลานะ
แล้วแหละ
เม็ดบ่
มาปิ้งก็มีเรียบร้อย
นั่นจะดีครับ
ข้าวของเกลือ
เข้าป่า
ถึงว่าที่นางเฮาสิมีลูลานะแต่การกินของเฮาโอ้ คนมีเงินเฮ็ดแน่ไม่ได้
เอาบ่
ไปเนี่ย
กินอันนี้
นี่ มา
ไปเอา
ไก่ก็ได้
หนังในนี้
นี่เห็นบ่
ห้ามก็ได้หรอวะ
เอาหนังไม่นะก่อนเลย
นายนะ
ไหนมึงดู
ไม่เอิญละ
โอบ นี่จำเลยนี่
แบ่งไว้น้ำมันบ่
เนี่ย
กินกินอยู่
อืม
รอในหนังเชิง
มีบอลเฮา
หนังคือไม่
เฮ้ยอย่าเฮาเฮาเด้อ
เอามันน่ะ
นางนะ
มีหนังคือไม่เอาหนังคือ
มา
แล้ว
นั่งมัน
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮามีได้ทำ
อืม
เดี๋ยวเลิกแบบนี้
บ่งพูดบ่งพูด
พักโหย้อนพักยอดทบอันนี้ เอามาพันกับตัวนี้นี่
ให้บ่
ผู้หลายชื่อ บ้านไม่เท่ากับผักเอิ้นพักยอดหง
แล้วแต่ผู้เอิญมีความสะดวก
เฮ้ยแต่เรา อร่อยบ่
มาลองดู
มาลองมานะ
มา นี่คือแจ่ววาซาบิ
เยอะนะ
ใส่น้อยโพด
ก็ได้กินกับบ้านก็ได้กินกับแบบบ้านนี่ว่าเห็นดาเขาโคจะได้เอาทอดทัด
ต้องลองมึงว่า
ใส่หลาย
ในทีมงานที่มาเนี่ยเขาไม่เคยกินวาซาบินะ วันนี้สิลองเขามันกิน
ครับพี่เบตอนนึง
เด้หูดังก็ได้
ยังมันก็คือ
เต้หูดังเลย
ไม่ท่านต้มมีทั้งต้มทั้งหัวได้
โอ้เขาอยากได้ปลาใหญ่ๆเด้เขาสิเฮ็ดเบิ่งวาซาบินี่
นี่
ยังไอ้
นี่
หนังจะบีนะ
นี่
คือกินน้ำอ้อยนี่พ่อโม
เด้หูดังกุ้นๆ
มันยังบ่แม่นใจดอกอันนี้
เดี๋ยวลืมแม่นใจ
เด็ด
เป็นตะวันห้วยอะไรเนาะ
แต่วาซาบิบ่มา
เอาลองดูครับวาซาบินะ
มันเหลือโจ๊กอ่ะ
โอเคครับ
จับตัวขึ้นผมแม่
สมองลงเลย รุ่นนี้จะยิ่งนี่คือจะมองลง
เอาดูจำเอาดู
ยังขึ้นยัง
เอาเลยป่ะเป็นเลย
อร่อย
ยังบ่ได้อะนะ
ไม่เอาไม่ให้
ใส่น้อยโพด
ค่อยเอาแห้งทีเดียว
เติม
โอ้เจ้ากาวครับเฮ้ย
คือเบ็ด
เอ้าไม่จ้างเรากินนี่ว่ากาวแล้วเบื่อแล้วมาเนี่ย
อยู่เป็ดขึ้นอยู่
ใช่คอยเช็ดกะเพราะกระจอยสองมือกับเช็ดเจ้ยก่อน
ไปป่ะ
ไปแล้ว
จ้า
บอกว่า
ครับ
จำไม่ได้แล้วนะ
เมื่อมาว่า
มันเลย
คอยเลยใส่บุกตักเช็ดนี่คือเป็นเพิ่ง
กินพันป่ากับวาซาบิวาสันอันนี้ยอดพักยอดทบนะ เดี๋ยวลองก่อนเอามากาดเอามาดูเอามาดู
เอาบกตั้งหมด
แค่นี้แล้วขอเป็น
อันนี้ผักโบ้ผักโบ้บ้านเฮานะ แล้วผักหอมพร้อม แต่สิ่ง
ไหนเธอ
ของพื้นบ้าน
เอานะตักแค่นี้
เอามาดูฮะมาดูฮะพะโมมาดูฮะ
ตามหมูบด
มาดูฮะ
ตักไปเลย
วาซาบินะมาดู
เอาแน่ไปสวินั่น
ได้
บ่
บ่
จะดู
มันหลายโพด
มีหลายพวกเลยเนี่ยหอจะมองว่า
เดี๋ยวจะดึงว่าเองจะลงรถ
ดึงหอ
น้ำตาเอาย่อยดูแล้วสำหรับ
ติดโน้นบัด
ใจอยู่
เป็นเรื่องต่อยคือกินเหล้านะบ่
หมกเครื่องชุดนึงแหละเนี่ยดังคุณ
มะเขืออ่อนเนาะ
นี่
เอามาแล้ว
นี่คือหำเม่นนี่ <laughs> ทำสิกิน โอ้กินแก้แท้นี่
จะลุกไม่ได้
ฮะ
กินดุนนี่แหละ
ปาโต
ธรรมดาแล้วนี่ก็ยังตีนอ่อนอยู่
เออตัว
แก่ไม่เชื่อ
กิน
มาเช้านี้
อันนี้คือห่ำนะ
โคตรได้
หลับแท้เนาะ
ห่ำเม่น
เออว่ามึงชุดได้
อำเภอ
บ้านคอยเอิ้นว่าห่ำเม่น
อันนี้
ดูเห็นไหมก่อน
เจ้าก็บอกเลย
นี่ โอ้
เมื่อแล้วก็แกง
ที่บ้า
ป้าเอิญไปกินนะ
ของกิน
เฮ็ดมันยัง ไปถึงว่าลายจ้ะ
คือ
นี่ห้าไม้นะเมื่อ
สมมติว่าเฮาลงป่าเนี่ย
งมใหญ่
ไม่ให้ได้
เฮาสามารถเอาเม่นเนี่ย
นะ
ทำไมดีไอ้
มามกแล้วประทังชีวิตได้อยู่ในป่านะ
นั้นบอก
ภาพหน้าเฮาก็มี
แล้วไงเขาได้คว้าภูเขาเอามา
เพื่อจะได้เงินเนาะ
พอแล้วบ่
พอแล้ว
เมื่อมันลายไปเลย
ไปคือกระโดด
เยอะคืออ้อยไง
อ้อยจามโจรนี่นะ
นิ้วเลิกแล้วปะเนี่ย
เออเล่มเลยจ้ะมันหวานหวานได้
เป็นเพิร์ดนะ
บอลเจ้า
ฮะ
กินหวาน
หวาน
ไปเรื่องนี้นะ
หวานทำไม
อ้อยจามโจร
หาไม้มาแต่เลยไปเรื่องนี้
ไหมอ้อยจำสูน
ตามไม่ตังโม่ฮะ
หาไม้ไปเรื่องมาแต่เลย
DIV เวอร์
ทำไมดีไอ
ดีไอ
เอิ้นห้าอ้อยสามโชนชื่อมันน่ะ
เสืออ้อยสามโซน
เด้นี่
สามโซนแล้วมาโฮมอยู่นี่
เอาเมื่อนี่
นี่ก็แม่น
ฮะ
มันอ้อหวานหวานคืออ้อย
บ่กินมึงดูฮะ
เฮ้
บ่
แจ๊มันรถแจ๊จะนี้
แจ๊
มันจะออก
กินมึงดู
นี่อะไร
หวานๆ
แจ๊อากาศมันนั่นน่ะ
นี่ก็ป้อมมันแหละหวานๆไปเลย
แจ่มเหรอ เออมึงดู
หาไม้ลาว
หวานนะ
อ้อยจำโชนชื่อมัน
แปลกนะ
ท่านละจื้อเนาะ
หวาน น่าจะมาต้มกินเนาะ
ต้มดีไอ
หวาน
เอามา
โอเลยจะพ่อจังมาตัด แบะมาแล้วสิเนาะ
ขึ้นชื่อว่าออยแล้วเนาะหวานดอก
อ้อยนั่นก็ยังหวานฟังเด้ออ้อยเนาะ
อ้อย ห้าไม้สามโซน
เดี๋ยวผู้สาวเว้าก็เว้า
บ้าโชว์หวานก็ได้ก็ได้นี่
อ้อย
หวาน
มันที่ป้าที่คอ
เจอ
นี่แจ๊กาบ
นะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพิ่งว่าเนื่องจากว่ามาป่าเที่ยวนี้นี่คือเฮาไม่ได้ไปป่าคือมาซอยเพิ่นทางป่านะก็เลยมื้อนี้เฮาสิพักอยู่นี่แล้วก็กินอยู่นี่แล้วก็ไปหากินแถวป่านี่แหละคือมงนี้นี่ไกลจากบ้านประมาณบาง4กิโลหรือ5กิโลประมาณนี้แหละมีได้ไกลจากบ้านแต่ว่าป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วก็สิไปหาอยู่หากินมื้อแลงก็สิไปการเขตหาแล้วเฮ้อพี่น้องติดตามว่า ได้เพิ่นแน่มื้อนี้ไปก่อน